โอ้โหโอ้โห โอ้โห line up อย่างนี้ ฮัลโหลยิง บลาบลาบลาโอ้โห ตายตายครับตายตายตายหมดตายหมดโอ้โหโอ้โห มันเกิดขึ้นแล้วครับทุกคน สงครามโลกครั้งที่1ในเกม War Thunder MG MG โหลดเร็วๆ MG เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับสู่ช่องเราอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม War Thunder นั่นเองนะครับผมโดยที่วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ค่อนข้างที่จะพิเศษเลยนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็คือวัน April's Fool Day นั่นเองของปี 2025 นะและแน่นอนว่าปีนี้เนี่ย War Thunder ก็มีการอัปเดต event เล็กๆน้อยๆให้เข้ามาเล่นกันนั่นเองนะครับโดยที่ event ที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเอง อย่างที่เห็นนะฮะกดเข้ามาเราจะมี Battle of Jutland แล้วก็ The Great War นั่นเอง โดยที่ Battle of Jutland เนี่ยก็จะเป็น มาจากการต่อสู้กันระหว่าง อังกฤษแล้วก็เยอรมันนะครับผมมีทั้งโหมด Arcade แล้วก็โหมด Realistic แต่นี่คือสิ่งที่เราสนใจมากกว่านั่นเองโหมด The Great War นะครับผม โดยที่โหมดนี้เนี่ยเราจะเล่นเป็น Realistic Battle นะโดยที่มี Player 8-16 คน และโหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นโหมดที่เราจะใช้ ยานพาหนะจากสงครามโลกครั้งที่ 1 นั่นเองนะครับผมโดยจะมีทั้งหมด 2 ทีมก็คือทีม A แล้วก็ทีม B ทีม A เนี่ยจะเป็นทีมสัมพันธมิตรส่วนทีม B เนี่ยก็จะเป็น German Empire นะ โดยที่ใน map เนี่ยก็จะมีจุดเกิดทั้งหมด 2 จุดแล้วก็จุด Capture A B C นั่นเองนะครับผม เรามาดูกันว่ามียานพาหนะอะไรน่าสนใจบ้างนะ โดยที่ฝั่ง German Empire เนี่ยก็จะมี A7V Mark IV Garford Fokker แล้วก็ Zeppelin นะครับผม ในส่วนของฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยเราจะมี Saint Chamond Mark V Garford แล้วก็เครื่องบินปีก2ชั้น Fighter และ Bomber นั่นเองครับผม ในส่วนของโหมดนี้เนี่ยจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยไป้าย Take Part โอเค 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 ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับผม เราเกิดกับรถถัง Mark IV ที่จุดเกิดด้านขวาบนนะครับ ไหนดูซิว่าเราจะเจอใคร โอ้ เราเจอใครด้วย โอ้ อยู่กันเยอะด้วย โอเค สัก600 เมตร ปัง เฮ้ย ต่ำไปนิดนึง สูงอีกหน่อย ปัง สวย แตกหนึ่ง มีคันหนึ่ง ปัง โดน ต่ำลงมาอีกหน่อย ปัง Critical hit ครับผม ขวาอีกนิดนึง เขาถอยหลบเขาถอยหลบ ปัง ฮิต เขาลดลงไปนิดนึงลดปืนลงมาหน่อย ปัง เอ โอเค ไม่เป็นไร ไปต่อครับผม ได้คิวหนึ่งกำไรละ เฮ้ย มีอีกคันนึงอยู่ตรงนู้น สัก600 เมตรตั้ง สูงไปนิดนึง ต่ำลงมาหน่อย โดนหน่อยเถอะ เอ ฉันพลาดอะไรนี่ โอ้โดนยิง โดนยิง ขอร้องละ ฉันขอสักคิวเถอะ โอเค ไม่เป็นไรเขาตายละ โอ้ ไปต่อ ไหนลองกด Range Finder สิ 600 เมตรเลยเหรอ 600 เลยเหรอ เอ๊ะ โอ้โอ้อย่าเพิ่งซ่อม อย่าเพิ่งซ่อม แองเกิล สวย เหมือนว่าทางนั้นจะตายไปแล้วล่ะนะ ฮะ กาฟอร์ด หืม นี่มัน kill cam อะไรกันนี่ <laughs> มุดใต้ดินอย่างนั้นเหรอ เรือเหาะ ไหนลองดิมันเป็นยังไง ไป โอ้ ใหญ่เบิ้ม โอ้ สุดยอด 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอร้อง เฮ้ย <laughs> มีปืนอยู่ข้างบนด้วย <laughs> โมเดลคนยืนอยู่ข้างบน <laughs> ไหนดู ในกล้องทิ้งระเบิด ไหนดูซิว่าเราพอจะไปทิ้งตรงนั้นได้หรือเปล่า โอเค อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนกันเอ่ย โอ้เหมือนว่าจะอยู่ข้างในซีละ เรามีระเบิด 14 ลูก เอาเร็วๆ โอ้หันช้ามาก โอ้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 โดนยิง โดนยิง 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 มีเครื่องบินมา มีเครื่องบินมา ปืน ปืน ปั๊บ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  <laughs> เฮ้ย โดนอยู่ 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 ผม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โดนอยู่โดนอยู่ เราข้ามเรื่องทิ้งระเบิดไปก่อนเราสนใจอันนี้มากกว่า อ้า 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 โอเค never mind เฮ้ยพาผมเลี้ยวกลับไป เอะ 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 ให้ผมลงไป ให้ผมลงไป ตอนนี้ทีมเรายังอยู่กันครบเลยอีกทีมเริ่มหายตายจากกันไปบ้างหมดแล้วนะครับ โอ เค We are back we are back boys let's go โอเค ไหนดูสิ เราจะเจอใครบ้างเอ่ย ยังไม่เห็นใครในกล้องเลย ซ้ายหน่อยแล้วกัน โอเคพอจะเจอคนละ โอ้มุมนี้สวยเลย ไป ไประเบิด เงี้ยว ไปหมดแล้วไปดูซิว่า จะได้สักคิวไหมมันต้องได้สักคิวแหละ เออสวย โอเคครับ Leave the plane <laughs> โอเค กลับมาที่ A7V เปลี่ยนรถบ้าง ไป let's go let's go let's go เหมือนว่าจุด C จะยังปะทะกันอยู่เราลองไปช่วยทางนั้นแล้วกันนะ ไม่เจอใครเลยไม่เจอใครเลย เอ๊ะหายไปไหนกันหมดนะ ส่งอาร์ตี้ไปตรงนั้นแล้วกัน ดักเอาไว้ก่อน เหมือนว่าเขาจะยิงทางนู้นกันนะ โอ้ มีทหารราบด้วย ว้าว อะ ใครยิงผม ใครยิงผม เครื่องบิน ไหนเครื่องบินมา อ่ะ เอา MG ยิงเครื่องบิน นี่แหละ AA นี่แหละ AA ของจริง มันอยู่ตรงนี้ยังไงล่ะ โอเค โอ้ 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 เราติดอะไร เอ๊ะ อ๋อ เราติดซาก เราติดซากปืนกลครับทุกคน What What ติดหลุมระเบิดด้วย What โอเค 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 ไปต่อ ไปต่อ เครื่องบินมา เครื่องบินมา เนี่ย ถ้าต่ำกว่านั้นอีกสักนิดหนึ่งนะ โอ้ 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 เพื่อนเราโดนยิง เพื่อนเราโดนอะไรยิง อ๋อ เขากด J ออก <laughs> เขาติดสนามเพาะแล้วเขาออกไม่ได้นะทุกคน นั่นน่าเศร้า ว่าแต่ทำไมเรายัง capture จุดไม่ได้ เอ๊ะ โอ้ นายมันทหารอังกฤษนี่นา ตายไปซะ ให้ฉันยึดจุดของนายซะดีๆ เยอะ <laughs> เห็นทหารราบอยู่ในนี้แล้วมัน แหม ไม่ชินตาเลย แต่ก็ถือว่าเป็นภาพที่ ดีเหมือนกันนะ ได้เห็นทหารราบในเกม War Thunder ไม่ใช่ Enlist โอ้ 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 มีรถถังกำลังมา เซนชามอน โอ้ย ต่ำไปนิดนึง ไม่เป็นไรครับ แน่จริงนายออกมาจากตรงนั้นเซ่ เราลองส่งอาร์ตี้ไปหาเขา อ๋อ เขาอยู่ในสปอน ไม่เป็นไร ตายไป ทำไมเราแคปจุด อ๋อ อยู่ข้างหลังเรานี่เอง อ๋อ เราต้องเคลียร์ทหารในสนามเพาะให้เสร็จก่อนนะฮะ เราถึงจะแคปจุดได้ โอ้ นารุโฮโดเนะ เฮ้ย เครื่องบิน เครื่องบิน ปัง <laughs> นี่แหละ AA ของจริงทุกคน ล่วงไป เฮ้ยอะไรแบบโอ้ทหารราบอังกฤษทางขวา ยิงสนับสนุน โอ้โอ้โอ้เยอะมากเยอะมากเยอะมาก เยอะมากเยอะมาก ยิงช่วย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  อ๋อฮะอ๋ออันนี้ทีมเรา <laughs> ดีเหมือนกันนะมีอย่างอื่นให้ยิงด้วยนอกจากรถถังด้วยกันเอง ว่าแต่ข้างหน้าเราโอ้ ตายไปแล้วไม่เป็นไร awesome yes ไหนดูสิ ว่ามีอะไรอีก เหมือนว่าทีมเราจะชนะแบบ easy เลยนะทุกคนเกมนี้ ขอให้สักคิวจะได้อีกสักคิวก่อนเกมจบไหมนะ ไม่เป็นไร ก็จบไปแล้วนะฮะทุกคนสำหรับ gameplay event April's Fool นะครับปี 2025 ของเกม War Thunder ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเย้